สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในช่องครูแหม่มพาเพลินนะคะ วันนี้มันออกพรรษาแล้วก็เลยจะมาจุดโคม
เออ มีกี่คนแนะนำตัวหน่อยหนึ่งใครคะ น้องอะไรคะ
น้องพิต้าค่ะ
พี่อะไรคะ
พี่พัตเตอร์ค่ะ
น้องอะไรคะ
น้องแก้มบุ๋มค่ะ น้องการ์ตูนค่ะ
แล้วนี่ล่ะ ไหนการ์ตูนยังไม่เห็นหน้าเลย น้องอะไรคะ คนนี้น้องอะไร
อ้วนๆเนี่ย
อ่า
น้องไอซ์เคยกินไข่ดาวพุละสองฟองละด้วยเด้อ
เออ
แล้วมากินไข่
เป็นรูปอะไรคะเนี่ย
กิ๊กกี้เบิร์ด
Angry Bird
นี่คือของเรา
คืออะไรคะ เอามาแนะนำหน่อยพีเตอร์
อันนี้บ้างกระเทียมที่ที่แบบให้เด็กเล่นนะคะเนี่ย
ไม่เป็นอันตรายไหมคะ
อัน ไม่ค่ะ แค่โยนมันก็จะ
อ่า อันนี้คืออะไรคะ ดอกไม้อะไร
ดอกไม้ไฟเหลือง
เออมีกี่นัดคะ
มียี่สิบค่ะ
จ้ะเก่งมาก
ยี่สิบนัด ไปไปไป
พูด
ไอ้พัตเตอร์นี่
ตอนนี้จะปล่อยโค
ตอนนี้เรากำลังจะปล่อยโคมแล้วนะครับ
โอ้ยเสียงไม่เหี่ยสูงเอาเพลง
โอ้ยจะมาแหกมัน
เสียงว่า โอ้ยพี่อายก็เลย
โอ้ยลุงนี่บอกว่าใส่
ป้าไปปล่อยกันเลยค่ะ
ไป ไป
เต้ไปจ้ามันจ้าโอ้ยพอเห็นทั้งป่าเนาะนี่ที่ไปเบิ่งน้ำพอลุงเดี๋ยวป่าใกล้เหมือดไป ผู้ใดล่ะจับ
แปดเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามไปแล้ว
เฮ้ยพวกมันดับ
พ่อเนาะเอ้ยเนี่ย
พ่อ
พ่อพ่อโดไอ้ดับ
เอางุ้มลงให้มันนั่นนั่นโอ้ยใหม่ก่อนจะนอปิตาพอลุงมึง <laughs> จะที่ได้ปล่อยวะเนาะเออ ไอโฟนมาแม่พอเตอร์ไปจับซอยพอลุง
เริ่มจะบอกเข้าไฟมันใหม่
ของแก้มบุ๋มนั่นไง
ตอนนี้เราก็ออกพรรษานะคะ วันที่สองตุลาสองห้าหกสาม
โอ้ดูเขาสิ
ไปจับแม่พอเตอร์ไอโฟนพิเตอร์จับเบาๆเด้อ จับเบาๆ ให้มันเต็มทุกคนยังปล่อย
บังจิตต่ำ
ยิบไปยิบไปยิบไป
หยิบไว้แม่ไอโฟนให้มันเต็มยังปล่อย
ตึงก่อน
เอาตึง
เริ่ม อย่าดึงมันได้ออย่าไป
หันมันอยากขึ้นคือให้มันขึ้นเลย
ไปมือไปสิไปแหม่เอามือไปสิไปก่อน
อย่าฟ้าวจับให้มันฮ้อนถ้ากาแกงเอาขึ้น
เดี๋ยวมันสิโยเอง
อืมมันสิขึ้นเอง เอาทุกข์เอาสุขเอาโรคเอาภัยไปเด้อ <laughs> ก็ถือได้ล่ะทุกข์โศกโรคภัย
ลูกสูงลูกไผ่เอานี้
ของยายก็มีอ้าวรถหายรถหาย
พี่ใหญ่มันเต็มบ่ล่ะว่าเต็มมันบ่ขึ้นเด้อให้มันดันคือของคู่นุ่น
มันดันเลย
ยับมากเลยตัวจะเป็นอย่างรถไทยก็ได้
แล้วว่ารถไถก่อนนี่แค่ใหม่
น้ำน้ำ
โอ้ยน้ำบ่เป็นหยังดอก
ว่างว่างลง มันก็ต่ำกับรถไถอะน่ะ
เพิ่นก็หูจักอยู่ดอก
จับได้
เราบ่เกิดจะมัน
มันก็ญาติมันหอด
จับทั้งใต้ดิแหม่
มันญาติมันหอดกันนั่นลูกระเบิดก็ดึกมัน
โอ้ยอย่าไปอีกอย่าไปอีกอันลูกหลังแห้งอย่าไปอีกว้ายไปเลยบานนี่อันลูกอันแป๊บๆเลยอยู่
อ้าว
แย่งดีๆให้ขี่เส้นเลือกกระดังมึงโอ้ยขี่เส้นดีๆเลยดูหุ่นดิ
อีกอันหนึ่งค่ะพี่อีกอันหนึ่งแม่พี่